สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าอะไรคือแก่นจริง ๆ ที่ทำให้เกมมันน่าสนใจดึงดูดเราได้ขนาดนั้น
ครับผม
เราจะมาดูกันตั้งแต่เรื่องกฎกติกาไปจนถึงการตัดสินใจที่แบบเขาเรียกว่ามีความหมายแล้วก็เรื่อง Emergence ด้วย
ครับ แล้วก็สุดท้ายคือ ปัจจัยอะไรที่ทำให้เกมมันสนุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ เราจะพยายามกลั่นเอาแนวคิดหลักๆ จากเรื่องการออกแบบเกมมาคุยกันค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเรามาดูกันว่าองค์ประกอบพวกนี้มันทำงานเชื่อมกันยังไง ให้เกิดเป็นประสบการณ์ที่ผู้เล่นรู้สึกแบบ อินไปกับมันมาก ๆ ครับ
ค่ะ เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจหลักการเบื้องหลังเกมที่มันน่าหลงไหลพวกนั้นกัน
ครับผม
งั้นเริ่มกันที่พื้นฐานสุดๆ ก่อนเลยนะคะ คือเรื่องกฎค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันมานี่เน้นมากๆเลยว่ากฎนี่แหละ คือตัวที่ทำให้เกมมันต่างจากกิจกรรมอื่นๆ ไปเลย
ใช่ครับ มันเป็นตัวสร้างโครงสร้าง สร้างกรอบให้กับการเล่นเลย
เหมือนที่นักคิดบางคนเคยบอกไว้ว่า การเล่นมันต้องดำเนินไปตามกฎเกณฑ์อะไรแบบนี้เนาะคะ
ครับผม และที่น่าสนใจคือกฎเนี่ยมันสร้างสิ่งที่เรียกว่าวงเวทมนต์หรือ magic circle ขึ้นมาด้วยครับ
อ๋อ วงเวทมนต์มันคือยังไงเหรอคะ
คือในพื้นที่ของเกมเนี่ย การกระทำบางอย่างมันจะมีความหมายพิเศษขึ้นมาครับ ซึ่งมันต่างจากโลกข้างนอกนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วกฎเนี่ยมันก็มีหลายระดับนะครับ ตั้งแต่กฎที่เราเห็นชัดๆว่าต้องเล่นยังไง อันนี้เรียกว่า operational rules
ค่ะ
ไปจนถึงกฎที่เป็นแก่นจริง ๆ ของระบบเกม หรือ constitutive rules ซึ่งบางทีผู้เล่นอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลย
อืม
คือกฎมันต้องชัดเจนครับ ต้องไม่กำกวม ไม่งั้นผู้เล่นจะสับสน แล้วก็
ก็จะรู้สึกไม่สนุกไม่แฟร์อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ประสบการณ์การเล่นจะเสียไปเลย ถ้ากฎมันแบบคลุมเครือครับ
พอพูดถึงกฎที่ชัดเจนแล้วมันก็นำไปสู่เรื่องถัดไปที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่อง meaningful play
ครับผม การเล่นที่สื่อความหมาย
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เล่น ๆ ไป แต่ว่าการกระทำของเราในเกมมันต้องส่งผลอะไรบางอย่างที่เราแบบรู้สึกได้ แล้วมันก็สำคัญกับเกมโดยรวมด้วย
ถูกต้องครับคำว่าสื่อความหมายหรือ meaningful เนี่ยมันมี 2 แกนหลักๆ ที่เขามักจะพูดถึงกันนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
1. คือผลของการกระทำมันต้องชัดเจนหรือ discernible คือผู้เล่นทำอะไรลงไปปุ๊บ ต้องพอจะเห็นผลได้ทันทีหรือคาดเดาได้
อือหือ
2. คือมันต้องเชื่อมโยงหรือ integrated ครับ คือการกระทำนั้นมันต้องส่งผลกับภาพรวมของเกม ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นแล้วจบไป อาจจะส่งผลตาหน้าหรือส่งผลต่อเป้าหมายระยะยาว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องเห็นผล แล้วผลนั้นก็ต้องมีความสำคัญกับเกมด้วย
ใช่ครับ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ย การตัดสินใจมันจะรู้สึกกลวงๆอะครับ เหมือนทำไปก็เท่านั้นอะ
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนบางเกมที่กดกดไป แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือทำไปแล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับตอนจบเลย
นั่นแหละครับ คือขาด meaningful play อย่างเกมง่ายๆ แบบพองที่เราตีลูกโต้กันไปมาเนี่ย
ค่ะ
การตีแต่ละครั้งมันชัดเจนมากว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แล้วมันก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยกับการแพ้ชนะ คะแนนที่ได้เสียไป
การเชื่อมโยงนี่สำคัญจริง ๆ นะคะทำให้การตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ มันดูมีความหมายขึ้นมาเลย ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องถัดไปคือ Emergence หรือการเกิดขึ้นเอง อันนี้หลายคนบอกว่าเป็นเหมือนเวทมนต์ของการออกแบบเกมเลย
ใช่ครับ Emergence นี่เป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก คือมันเป็นปรากฏการณ์ที่รูปแบบการเล่นหรือพฤติกรรมที่ซับซ้อนมากๆเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากกฎง่ายๆ ไม่กี่ข้อ
โดยที่คนออกแบบไม่ได้กำหนดไว้เป๊ะๆเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ได้กำหนดไว้ล่วงหน้าเลย ตัวอย่างคลาสสิกมากๆ ก็คือหมากล้อมหรือโก เทียบกับหมากรุกเชส
อ๋อค่ะ
หมากล้อมนี่กฎพื้นฐานจริง ๆ มีไม่กี่ข้อเองนะครับ น้อยกว่าหมากรุกเยอะเลย
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะง่ายกว่า
แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ เนี่ย ความซับซ้อน กลยุทธ์ รูปแบบการเดิน มันเกิดขึ้นมาเองแบบโหหลากหลายมหาศาลเลยครับ นี่แหละคือ Emergence
โห น่าสนใจมากค่ะ คือกฎง่ายๆ แต่สร้างความซับซ้อนได้ไม่รู้จบ
ครับผม Emergence นี่แหละครับ ที่ทำให้เกมมันมีความท้าทายใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาทำให้คนเล่นซ้ำได้ไม่เบื่อ
ค่ะ เพราะเหมือนเราได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในระบบตลอดเวลา
ใช่ครับ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของคนออกแบบเกมเลยนะ ที่ได้เห็นผู้เล่นค้นพบวิธีเล่นหรือกลยุทธ์ที่เราเองก็คาดไม่ถึง
แต่ก็มีข้อควรระวังไหมคะ แบบ Emergence ที่มันไม่ดี
มีครับมีบางที Emergence มันก็นำไปสู่ช่องโหว่หรือกลยุทธ์ที่มันทำลายสมดุลเกมไปเลยก็ได้ แบบว่าเล่นแล้วโกงๆชนะง่ายไปอะไรแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ
ความท้าทายของนักออกแบบก็คือ ต้องพยายามสร้างระบบที่มันเอื้อให้เกิด Emergence ในทางที่ดี ทางที่สร้างสรรค์นะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นพอเรามีทั้งกฎที่ดี มี Meaningful Play แล้วก็มีพื้นที่ให้เกิด Emergence แล้ว สุดท้ายเราจะรวมทั้งหมดนี้เพื่อตอบคำถามว่า แล้วจะออกแบบเกมยังไงให้มันสนุกล่ะคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามใหญ่เลย
<laughs> หัวเราะเล็กน้อย
ใช่ครับ
คือจากที่เราคุยกันมาเนี่ย ความสนุกมันก็ดูเหมือนจะเกิดจากการที่เราได้ทำการตัดสินใจที่มีความหมาย ภายใต้ระบบที่มันเปิดโอกาสให้เกิดเรื่องน่าประหลาดใจ หรือ Emergence ขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ
ครับ ดูเหมือนจะเป็นแกนหลักเลย
แต่ก็ยังมีรายละเอียดอื่น ๆ อีกนะคะ ที่งานวิจัยหรือบทความต่างๆ พูดถึง เช่น เรื่องการหาจุดสมดุลที่เหมาะสมระหว่างความท้าทายของเกม กับความสามารถของผู้เล่น
อ๋อ ที่เรียกว่า flow หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกมมันง่ายไป ผู้เล่นก็จะเบื่อ ถ้ายากไปก็จะท้อแท้ ต้องหาจุดที่มันพอดีพอดี ท้าทายแต่ก็ยังรู้สึกว่าทำได้
ครับ แล้วก็มีเรื่องความไม่แน่นอนหรือ uncertainty ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก ความไม่แน่นอนเนี่ยมันช่วยเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจ แต่ก็ต้องใช้อย่างเหมาะสมนะคะ
หมายถึงยังไงครับ พอเหมาะ
คือมันมีความไม่แน่นอนหลายระดับ ตั้งแต่ระดับใหญ่ ๆ เลย เช่น ใครจะชนะในตอนจบ ไปจนถึงระดับเล็ก ๆ เช่น การทอยเต๋า การสุ่มไอเทม
ครับ
ถ้าไม่แน่นอนมากเกินไป เกมมันจะกลายเป็นวุ่นวาย คาดเดาอะไรไม่ได้เลย เล่นแล้วรู้สึกว่าใช้ฝีมือไปก็เท่านั้น ดวงล้วนๆ
อืม
แต่ถ้าแน่นอนเกินไป ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย มันก็จะน่าเบื่อค่ะ ทายผลได้ตั้งแต่ต้นเกม
ต้องหาจุดสมดุลอีกแล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญ คือระบบ Feedback Loop ค่ะ
Feedback Loop ครับ คือระบบที่มันคอยให้ข้อมูลป้อนกลับ หรือส่งผลต่อสถานการณ์ในเกม อย่างเช่น Negative Feedback Loop คือระบบที่มักจะช่วยผู้เล่นที่กำลังตามหลังอยู่ ให้มีโอกาสไล่ทันได้
อ๋อ เหมือนเกมแข่งรถที่คนอยู่ท้ายๆ มักจะได้ไอเทมดีๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นแหละ Negative Feedback ช่วยให้เกมมันสูสีขึ้น ไม่น่าเบื่อสำหรับคนที่ตามอยู่
แล้วมีแบบตรงข้ามไหมคะ
มีครับ เรียกว่า positive feedback loop อันนี้จะส่งเสริมคนที่นำอยู่ให้ยิ่งนำห่างออกไปอีก
อ้าว แล้วแบบนั้นจะดีเหรอคะ
ก็แล้วแต่ประเภทเกม แล้วแต่ประสบการณ์ที่อยากจะมอบให้ครับ บางเกมก็ต้องการให้คนที่เล่นเก่งนำแล้วนำไปเลย เพื่อให้รู้สึกถึงความสำเร็จมากๆ การเลือกใช้ feedback loop แบบไหน ก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการออกแบบครับ
โห ฟังดูแล้วการออกแบบเกมให้สนุกนี่มันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ต้องคิดหลายชั้นมาก
ครับผม มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างศาสตร์และศิลป์จริง
ๆ งั้นถ้าจะสรุปแบบรวบยอดนะคะ ก็คือกฎเนี่ยสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้เกม
ๆ ครับ
การเล่นที่สื่อความหมายหรือ Meaningful Play ทำให้การเล่นมันน่าสนใจ เชื่อมโยงการกระทำเข้ากับผลลัพธ์
ครับผม
แล้ว Emergence ก็มาช่วยเพิ่มความลึก ความน่าค้นหา ความซับซ้อนที่คาดไม่ถึง
ใช่ครับ
และสุดท้ายการจะทำให้มันสนุกได้จริง ๆ ก็คือการเอาองค์ประกอบเหล่านี้ มาผสมผสานกันอย่างลงตัว หาจุดสมดุลที่เหมาะสม ทั้งความท้าทาย ความไม่แน่นอน แล้วก็feedback ต่าง
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ดีมากครับ
ๆ ค่ะ ทีนี้จากที่เราสำรวจเรื่องพวกนี้กันมาทั้งหมดเนี่ย มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือหลักการออกแบบเกมที่ทำให้มันน่าดึงดูดใจมากๆเหล่านี้เนี่ย เราจะเอาไปประยุกต์ใช้นอกวงการเกมได้บ้างไหมคะ
อื้อหือเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
แบบว่าเอาไปใช้ในการออกแบบประสบการณ์อื่น ๆ ในชีวิตประจำวัน การทำงานหรือการเรียนรู้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
น่าคิดนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วระบบหลาย ๆ อย่างในชีวิตเรามันก็มีความซับซ้อน มีกฎ มีการตัดสินใจ มีผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดเหมือนกัน บางทีการเข้าใจหลักการออกแบบเกม อาจจะช่วยให้เราเข้าใจ หรือแม้กระทั่งออกแบบระบบอื่น ๆ ในชีวิต ให้มันดีขึ้นหรือน่าสนใจขึ้นได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้ลองไปขบคิดกันต่อดูนะคะ